สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail นะครับผม ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บ www.gmail.com นะครับผม หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการสร้างบัญชีโดยคลิกที่คำว่าสร้างบัญชีที่อยู่มุมขวา หลังจากนั้นให้ทำการกรอกรายละเอียดทั้งหมดให้สมบูรณ์แบบและครบถ้วนนะครับผม ส่วนปีนะครับผมให้กรอกเป็นปีคศนะครับผม หลังจากนั้นให้ทำการเลือกเพศ เบอร์โทรให้ตัด0 8 ตัดคำว่า0 ตัดเลข0ออกนะครับผมให้พิมพ์8ไปเลย ที่อยู่นะครับผมจะใส่เต็มก็ได้หรือใส่ไม่เต็มก็ได้นะครับผม ส่วนแคปชั่นถ้ามองเห็นไม่ชัดแบบนี้ให้ทำการกดขอรับรหัสใหม่นะครับผม หลังจากนั้นให้ทำการกดขั้นตอนถัดไป หลังจากนั้นให้ทำการคลิกเข้าสู่ระบบ Gmail นะครับผม เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบ Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าตาของ อีเมลของเราครับผมใน Gmail นี่คือเป็นขั้นตอนการสมัคร Gmail ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม